สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆโค้ชพลคนข่าวครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปพระมนัส มาสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ เมื่อคืนนี้พระมนัสก็มาที่ช่องเรานะครับ แล้วก็มา แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ที่ มีฆราวาสบางท่านบางคนนะครับ ที่ออกมาด้อยค่านะครับ เดี๋ยวเราไปฟังพระมนัส พูดถึงเรื่องประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนา ไปฟังกันครับ
ขอถวายความเคารพพระอาจารย์สันติด้วยความเคารพนะครับผมและก็ขอเจริญพรกับ
อืมสาธุ สาธุ สาธุสวัสดีครับ
ท่านผู้จัดรายการด้วยนะ
ครับครับ ครับ อ๋อ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระมนัส ไม่เห็นในโซเชียลหายไปเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เลยนะ
อืม
ไม่ไปอยู่
FC จะลืมเอานะ
ใน YouTube อยู่ใน YouTube ช่วงนี้ไปช่วยงานอปปสอยู่
อ๋อครับครับ
อืม
เมื่อกี้แอบฟังอยู่หน่อยแล้วก็แชร์ได้แหละ
อ๋อครับ
อืม
ขอบพระคุณครับ
พระอาจารย์สันตินิมนต์ต่อเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะช่วยเสริม
เอาคุยก่อนคุยก่อนเพราะเดี๋ยวจะได้คุยเอาเลยคุยแล้วสัก10-15 นาทีแล้วก็คุยเป็นนะครับคุยก่อนเลย
เอาพระมนัสคุยก่อนครับสัก สิบ15 นาทีครับพระมนัสนิมนต์ครับ
คุยก่อนนะ
เอาพูดถึง เมื่อกี้พูดถึงเกี่ยวกับว่าเรื่องเบียร์คนตื่นธรรมจะไม่ที่พูดถึงการด้อยค่าประเพณีต่างๆและช่วงนี้ที่กำลังมาแรงก็เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ตรุษจีนใช่ไหม
ยินครับครับใช่ครับ
อ่า
ช่วงนี้มันใกล้จะตรุษจีนแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
พอดีอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะคือเหมือนที่อาตมาเคยพูดไว้ในรายการสดทางTikTok ก็ดีทางช่อง Facebook ก็ดีพูดถึงเกี่ยวกับคนที่ ยกตนเองมาเป็นการแสดงธรรมนะ ก็เป็นหัวข้อที่เราเคยเห็นมาแล้วว่าหัวข้อปัญหาเหตุปัจจัยของการที่ทำให้เกิดความ แตกแยกทางความคิดและความศรัทธาอันสืบเนื่องมาจากไม่ได้ยกพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้โดยตรง นั่นคือเอาทิฏฐิเอาความคิดของตนเองแบบเขาเรียกว่า ใช้ความคิดของตนเองเข้าไปเสริมมากโดยไม่ได้ยกภาษาธรรมของพระพุทธเจ้ามา นั่นแหละคือต้นเหตุของความแตกแยกที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเราไปเห็นเบียร์คนตื่นธรรม
อืม
เราก็ไม่ว่าหรอกกับการที่ว่า ออกมาในการพูดถึงเรื่องทางพระพุทธศาสนามันเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ดีต้องทำให้ถูกต้องด้วยถึงจะเรียกว่าดีไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
มาพูดถึงบอกว่าเป็นผู้แสดงธรรมเป็นผู้ให้ธรรมะแต่กลับกลายมาทำให้เกิดความแตกแยกไป รังเกียจเดียดฉันไปสร้างความรังเกียจไปทำลายศรัทธาไปเบียดเบียนความรู้สึกของผู้อื่นสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าไม่เคยกระทำนะถึงแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านจะ
ครับ
ตรัสสอนหรือจะ ให้องค์ประกอบที่เป็นสัมมาทิฏฐิแก่บุคคลใดท่านก็จะไม่มีพฤติกรรมของความหยาบคายเข้าไปผสมอยู่เพราะมันจะไม่สามารถนั่งในใจของผู้อื่นได้
ครับ
การแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าเราจะไปฟังหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นสิ่งที่นุ่มนวลและก็เป็นการที่ให้โอกาสต่อผู้ที่เขาหลงผิดหรือผู้ที่เขาอาจจะมีศรัทธาของเขาแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมในการมีความรักความสามัคคีแอบแฝงด้วยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนในการแอบแฝงด้วย
ครับ
มีความกตัญญูรู้ฟังคุณกตเวทีตอบแทนคุณด้วยนั่นก็คือเรื่องของประเพณีคือมันเป็นศรัทธาความเชื่อของตัวบุคคลคำว่าความเชื่อของตัวบุคคลเนี่ยเราจะไปพูดดูถูกเหยียดหยามไม่ได้นะเพราะสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้ไปกระทำ
ครับ
ต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดเขาอยู่ในความเชื่อในกรอบในกลุ่มของเขา
ครับ
และคำว่าประเพณีกับศาสนาน่ะ ใช่คำว่า ประเพณีนั่นคือไม่ใช่ศาสนาเพราะคำว่าศาสนาก็ต้องมาจาก คำสอน ในพระไตรปิฎกหรือคำสอนที่ถูกต้องคำว่าประเพณีนี่คือมันเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาในการยึดถือปฏิบัติแต่ประเพณีใดๆเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อบุคคลที่อยู่ในชุมชนในครอบครัวและยังเกื้อกูลต่อศาสนาด้วย ทางวัดอย่างเช่นเกื้อกูลอย่างไร
ครับ
เราก็ดูสิประเพณีต่างๆนี่อย่างเช่นประเพณีวันสงกรานต์หรือประเพณีความเชื่อในการขึ้นบ้านใหม่ของเขาเขาก็ยังนิมนต์พระคุณเจ้าไป แสดงธรรมคำว่าแสดงธรรมก็หมายความว่าไปสวดพระปริตรไปเจริญพระพุทธมนต์น่ะ ประเพณีในการสวดศพอย่างเงี้ยคือเขาก็นำพระธรรมของพระพุทธเจ้าไปในโดยใช้ภาษาบาลี
ครับ
เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้แต่มาในช่วงนี้คือที่ อาตมาได้เห็นนะ อาตมาได้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
การด้อยค่าประเพณีของ ตรุษจีน รู้ไหมคำว่าตรุษจีนนี่มันเป็นประเพณีปีใหม่ของชาวจีนเขาก็เหมือนกับวันสงกรานต์ของคนไทยนั่นแหละ
อืม ครับครับ
นะและทีนี้เป้าหมายในประเพณีของตรุษจีนคืออะไรเป้าหมาย เขาสร้างความกตัญญูเขามาในวันปีใหม่เขามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เขามาน้อมรำลึกถึงผู้ที่ได้ล่วงลับอย่างเช่นมา
ครับ
เขาเรียกว่า ไหว้บรรพบุรุษ นี่คือการแสดงออกถึงความกตัญญูทั้งนั้น เขาจะแสดงออกในลักษณะตอนมีชีวิตอยู่หรือถึงเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ยังทำต่อเนื่องนั่นคือการทำความดีส่วนหนึ่งที่ใช้กับชีวิต ใช้กับชุมชนเป็นการฝึกฝนตนเองให้รู้จักคุณค่าแม้กระทั่งผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว จิตใจยังปลูกฝังเพื่อรู้ค่ารู้คุณของเขา นั่นแหละและการสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้แสดงธรรมแสดงธรรมน่ะ จะต้องไม่เบียดเบียนความรู้สึกและศรัทธาของผู้อื่น
ครับ ใช่ครับ
แสดงธรรมต้องให้ด้วยเหตุผลอันนุ่มนวล เขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเขาไม่เปลี่ยนแปลง มันก็เป็นเรื่องของเขาพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันเวลาท่านไปตรัสสอนให้ใครอ่ะเพื่อไม่ให้หลงผิดไปในทางยึดถือส่วนหนึ่ง ยึดถือส่วนหนึ่งตามที่เขายึดถือศรัทธากันมา
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านก็ไปให้อุบายนะ ไปให้อุบายโดยธรรมไปให้เหตุผลเป็นสัมมาทิฏฐิให้ถูกต้อง
ครับ
ถ้ากลุ่มนั้นที่เขาไปยึดถือศรัทธาอยู่ เกิดเขาเห็นคุณค่าจากคำที่ เรามาสอนธรรมอย่างเช่นเราเรียกว่าเป็นผู้สอนธรรม ให้ธรรมะอย่างถูกต้องเขาเห็นคุณค่าขึ้นมาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาก็ถึงไม่ทิ้งประเพณีของเขา แต่เขายอมรับในคำสอนของพุทธศาสนาอีกด้วยซ้ำไปจากการที่เราไม่ไปเหยียดหยามเขา
ครับ
ไม่ไปเหยียดหยามไม่ไปดูถูกไม่ไปด้อยค่าเพราะถ้าพูดถึงประเพณีมันเป็นสิทธิความรู้สึกในจิตวิญญาณของแต่ละคน มันไม่ใช่เป็นส่วนที่จะอ้างว่าเป็นผู้สอนศาสนาแล้วต้องไปทำลายสิ่งเหล่านั้นของเขาด้วยวาจาที่มีพฤติกรรมของการดูถูกเหยียดหยามไอ้นี้ไม่ใช่เรียกว่าเป็นนักแสดงธรรมนะ
ครับ
นักแสดงธรรมที่ดีควรที่จะต้องใช้วาจาที่เหมาะสม
ครับ
ให้มันเหมาะสม เราเป็นพระพุทธเจ้าเหรอเราไม่ใช่เราไม่ใช่และทำไมทำตัวเป็นการบังคับความรู้สึกของผู้อื่นพระพุทธเจ้ายังไม่เคยบังคับพระพุทธเจ้าให้เหตุให้ผลใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนใครจะเห็นก็เห็นใครจะรู้คุณค่าก็รู้ไม่รู้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ ครับ
แต่ท่านให้ด้วยเหตุผล เรื่องประเพณีการตรุษจีนนี่เป็นสิ่งสำคัญนะเราอย่าลืมนะคนจีนดั้งเดิมที่อยู่ในประเทศไทยเป็นคนจีนที่เขาสร้างชาติ
ใช่ใช่ครับ
ดั้งเดิมอ่ะคือคนจีนสร้างชาติเราไม่พูดถึงจีนยุคใหม่นะ
ครับ
เราดูดิ พี่น้องชาวจีนจัดประเพณีต่างๆมีศาลทรงศาลเจ้ามีอะไรเขาจดเป็นนิติบุคคลอะไรขึ้นมาถามว่าศาลเจ้าเหล่านั้นจดเป็นนิติบุคคลแล้วมีประโยชน์กับสังคมไหมมีเพราะอะไร เขาใช้แหล่งศรัทธาส่วนนั้นเป็นการที่รักษาจารีตประเพณีแล้วศาลเจ้าเหล่านี้เห็นไหมเวลาเกิดอุทกภัยหรือใครได้รับความเดือดร้อนเขาจะมีเป็นมูลนิธิช่วยเหลือดิ
ครับ
เนี่ยเขาทำไม่ใช่เดือดร้อนสังคม และการที่เขาได้มาเขาก็ได้มาเพราะศรัทธาในกลุ่มของเขาการเสียสละเกื้อกูล
ใช่ครับ
เห็นไหมเราจะเห็นว่าเวลาคนจีนเขามี งานเทกระจาดเห็นไหมอย่างเช่นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
หรือที่ไหนก็แล้วแต่เวลามีงานเทกระจาดใช่ไหมทุกคนสามารถที่จะรับสิ่งเหล่านั้นได้หมดเลย
ครับ
ไม่ว่าเป็นคน นับถือ ศาสนาหรือไม่นับถือศาสนา ในงานเทกระจาดของคนจีนอย่างเงี้ย
อืม
เขาถือว่าเป็นการแบ่งปัน
ครับ
เอื้อเฟื้อ เป็นการรู้จักทำให้คนรู้จักเสียสละ และประเพณี
อืม
เหมือนบ้านอาตมาเนี่ย มีศาลเจ้าในบ้านอาตมาดูสิขนาดคุณโยมแม่ นะคุณโยมแม่เนี่ย มีศาลเจ้า
ครับ
ท่านกินเจ ครึ่งชีวิตไปจนเสียชีวิตแต่ท่านกินเจเพื่อสุขภาพไม่ได้ไปกินเจเพื่อใช้ไปทิฏฐิอยู่เหนือใครหรือด้อยค่าใครไม่ใช่ท่านก็อยู่กับศาสนาใครไม่ใช่ท่านก็อยู่กับศาสนาพุทธเหมือนเดิม วันสำคัญก็ไปวัดไปทำบุญอะไรเงี้ย แต่เรื่องกินเจนั่นคือส่วนหนึ่งในความเชื่อต่างหาก
ครับ อืม
เราอะ ในสถานะบอกว่าเป็นผู้แสดงธรรม เรามองตนเองอะว่ามันเหมาะสมหรือกับการที่ไปทำลายโดยตรงในความรู้สึกที่เขาผูกพัน
ครับ
และผูกพันก็หมายความว่าศรัทธา
ครับ
ถ้าเราต้องการที่จะให้เหตุผล ไม่จำเป็นต้องให้เขาวางประเพณีปฏิบัติของเขานี่ถ้าเราต้องการให้รู้ธรรมะจริงๆเราก็ยกหัวข้อธรรมขึ้นมาถ้าเขาฟังแล้วมีเหตุผลถึงเขาจะอยู่ในประเพณียึดถือประเพณีแต่เขาก็ยังปฏิบัติธรรมเคารพในพุทธศาสนาเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราใช้ลักษณะของคำสอนของพระพุทธเจ้าไปด้อยค่าไปดูถูกไปอยู่เหนือกว่าไปดูหมิ่น คนเหล่านั้นน่ะเขาจะมองว่าทำไมเหรอ ผู้แสดงธรรมถึงนำธรรมของพระพุทธเจ้ามาดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามใช้พฤติกรรม อันไม่เหมาะสมนี่แหละที่เรียกว่า เรียกว่าเป็นผู้แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า
ใช่ใช่
เนี่ยคือสังคมเขาจะมอง โดยเฉพาะการที่ทำลายจารีตประเพณี
ใช่ครับ
เราอย่าลืมนะวัฒนธรรมนี่มันเกิดขึ้นมาก่อน เป็นกลุ่มเป็นก้อนสร้างความเจริญแต่ต้องประกอบด้วยประเพณีมาก่อนก่อนที่จะมีศาสนา
ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่คนละส่วนกันนะพระอาจารย์
ประเพณีปฏิบัติต่าง
คนเหมือนคนละส่วนกันนะครับวัฒนธรรม
ๆมันเริ่มมีมันต้องเกิด ใช่คนละส่วนกันวัฒนธรรมกับประเพณีคนละส่วนกันใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมอาตมาพูดถูกไหม
ศาสนาด้วย ใช่ครับ ต้องแยกออกจากกันครับ แต่เหมือนเขาเอาเรื่องศาสนานี่มา
อ่า นั่นแหละ
โจมตีประเพณี
แยกออกจากกัน
ใช่ใช่แต่เขาเอาศาสนามาโจมตีประเพณีบรรพบุรุษ
คือมันไม่ถูกหรอกคือการประเพณีปฏิบัตินะเราอย่าลืมนะเราอย่าลืมนะผู้ที่นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ต้นกำเนิดของการใช้ชีวิตมาจากประเพณีนะ อยู่ในบ้านรู้จักคุณพ่อคนนี้คุณแม่คนนี้คือน้องคนนี้คือพี่
ครับ
และให้ความเคารพนั่นก็คือประเพณีปฏิบัติในพื้นฐานเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันเกิดมาพร้อมกับประเพณีปฏิบัติทีนี้ประเพณีที่เขาไปรวมกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาคือประเพณีทางสังคมชุมชน หรือประเทศ
อืมครับ
นี่ส่วนหนึ่งที่เขาสร้างความสามัคคีกันเราจะเห็นได้ว่าเวลามีประเพณีอะไรต่างๆ คนไปทำอะไรกัน ไปรู้จักสนิทสนมรู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานร่วมมือช่วยกันเป็นพลัง
ไปร่วมกัน ครับ เหมือนสามัคคีกันครับอาจารย์
ถึงจะมี นะ
เหมือนมาสามัคคีกัน
ทำให้คนเกิดความสามัคคีและในประเพณีนั้นน่ะแฝงด้วยจริยธรรมอันงดงามด้วยนะ
ครับครับ
เพราะรู้จักในการเคารพนี่รู้จักการไหว้
ใช่ใช่
เจอกันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ยิ้มไหว้ทักทายปราศัยกัน แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คน ได้อยู่สนิทสนมกัน รู้จักกันจากคนไม่เคยรู้จักกันบางทีพอรู้จักในงานประเพณีนี้กลับกลายไปมาหาสู่เชื่อหรือเกื้อกูลกันอะไร
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยู่ได้อะอยู่ได้ในสังคมอะอยู่ได้ด้วยประเพณีนะ
ครับ
เรื่องหลักของศาสนานั่นน่ะเป็นการสอนเรื่องทางภายในจิตในใจภายในนามธรรมในความรู้สึกนั่นคือหลักของศาสนา
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออาตมาก็พอดี ไปดูเอ๊ะทำไม เบียร์คนตื่นธรรม เหล่านี้ ทำไมเขาถึงไม่คิดถึงความรู้สึก ว่าตนเองเนี่ย กำลังสร้าง เขาเรียกว่าสร้างอัตตา สร้างอัตตาในธรรม
ครับ
อัตตาในธรรมก็หมายความว่าคือยกตนเองขึ้นมาเป็นใหญ่คิดว่า สิ่งที่พูดเนี่ยคือถูกแล้ว ถูกแล้วแต่ผลสุดท้ายพอพูดไปพูดมาก็กลายเป็นขัดตัวเองอ่ะ ขัดตัวเองก็หมายความว่าพูดครั้งนี้กับครั้งหน้าหรือครั้งที่ผ่านมากลับกลายเป็นเรื่องเดียวที่ไม่ตรงกัน
ครับ ครับ ย้อนแย้งใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็เห็นขึ้นมาบ่อย นะ
เป็นการย้อนแย้งใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่ตรงกันอ่ะมันย้อนแย้งกันไปแม้กระทั่ง
ครับ
คือลักษณะการสอนธรรมที่มันเหมาะสมและสมควรจริงๆนะ ถ้าเราจะเป็น
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับคืนนี้ 2 ทุ่มนะครับ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ